ล่ะ
จริง
โอ้แบตหัวตะบอลเนี่ยเขานะ
จะเล่นมา
นี่นะห้องนี้ เฮ้ยไม่ไหนอ่ะโอ้เพชรทำไมตัวอย่างนี้
อยู่ห้อง
Hey, we be like thick little bitch and she got some good. Broke ass niggas ain't getting no. Just hit her out, now we smoking on.
เฮ้ยสวยดีเพื่อนเออเฮีย
Thick little bitch and she got some good. Broke ass niggas ain't getting no. Just hit her out, now we smoking on. Watch me bag talk. Little bitch do a trick when that cash dry. Freak bitch touch your knees and take back shots. She give me head and ride dick, that's a laptop. Whoa, I hop out busty on these bitches with the heli. Never take her home with the keys to the telly. Hey nigga, what you on? It ain't nothing you can tell me. Bitch, I'm really putting on for my cousins and my relics. I'm on 10 feet. Hey nigga, who you think you is? Bitch, I'm big me. This little bitch swing that thing like a 10 speed. Make that ass shake, make it clap for this 10 piece, bitch. Thick little bitch and she got some good. Broke ass niggas ain't getting no. Just hit her out, now we smoking on. Thick little bitch and she got some good. Broke ass niggas ain't getting no. Just hit her out, now we smoking on. Fuck it up. Hey, fuck it up. Fuck it up.
ไปลงไปเสร็จเลยว่ะกด
It was Nikki, Christina, Lotto, Keisha, Megan and Glow.
เฮียนอนเนียนเลยแต่ไม่เห็นแล้ว วันนี้มันหลายตานะวันนี้
ตอนแรกมันจะไม่ใช่แชมป์ตามอยู่แล้วมาเหมือนที่อยู่แบ็กอะ ลูกสองพี่กึ่งมายิงด้วยสุดยอดยิงไม่โดนสักตัว
โอ้โหยิ่งชอบ ตรงไหนอะ
จัดเลยพี่
มาเลยตรงไหน
เบอร์โอปะ
ได้
รอบตีด้วย
คนลงมา
โอ้โหตก ไม่ได้ลงชั้นบน
โอ้ยเหี้ย
มาตักมาตามแล้ว
ผมเดือดจริงวะ
ดาวโดนนาเปล่านำดาวสอง
เดี๋ยวนะเยอะสามตีรวมเรา
ไว้ของ
บ้านยาวจะเข้าเนี่ย
แล้วมึงไม่ยิงตั้งแต่แรกวะเพื่อนไอ้เหี้ย
Down to 10.
กูถามจริง
Win this thing. You've got 10 squads active in the field.
ไอ้เหี้ยเกือบกูตาย
Kill confirmed. Locating the rest.
Inserting additional armor.
Reloading.
ใต้ตีนมี
ชั้นแรก ชั้นแรก
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
นิ่งเกิน
Get hunting.
อะไรยิงเผื่อแล้ว
ดีก็
เนี่ย
Target area marked. You're cleared hot.
หน้าแตกแบบเผื่อไป
แตก
ไงสตรีมไงสตรีม
Check that aim, shite for brains. Impact going out.
พอแตก
วันช็อตวัน ช็อต
Changing mags.
Your squad mate's back on station.
ฟ้าแต่ฟ้า
Good work.
โอ้โหเหี้ยสตรีมยิงกูฟรีเลยสัตว์
Squad mate is redeployed.
สัตว์ทำตกเลย
Well done.
สเปกตรัมนี่ก็เป้าอย่างนิ่งเลยนะ
เขาใช้เมาส์เนาะ
ข้างหน้าเรามีไหมพี่ นี่เลยดึง
Incoming shots!
Clear another target during contract timeline.
ไอออมอยู่นะกับสีเบอร์สี่
ไม่ออกไม่ได้นั่นเหรอไม่ออกอยู่ เบอร์สี่ มึงมาชิบหายแล้ววิ่งกัน
โอ้กูดาววงวะ
Bloody hell, I'm hit!
ซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่เงินอยู่
You've got
ผมเล่นใจเย็นๆตอนนี้ไม่ได้เล่นเลิน ค่อยๆลุย
Enemy soldier incoming.
Hostile armor
แย่งไว้หา
รายการผมเล็งแต่นานแล้ว นี่ทีมอะไรทีมมาแล้วเก็ต
ยุกิ
เดี๋ยว
โอเคหมายถึงใครวะ เพื่อนมันหรือเปล่า
เดี๋ยวมันก็
โอเค555
Reloading.
เพื่อนมันทำกูตกใจหลายรอบนั่นเหี้ย
LDVR ready for launch.
ลงบ้านนี่วะน่าจะเอา หล่น
Hostile shooter.
Enemy dropping into the AO.
ไม่ทัน
เล่นไม่ได้ หลังนี่มัน
Last mag.
โดดลงไปอะไรกันนั้นอ่ะ
Enemy destroyed.
เพชรมีนะ
Use your tac map to hunt down the rest of them.
ปิดครับ
เปิดแล้วข้างบน
Time to flight 5 seconds. Out.
นี่ไหนห้องนี้ห้องนี้
เอ้า
Enemy UAV is online.
เอ๊ะเดี๋ยวไหนอ่ะ โอ้เพชร ทำไมทำกันอย่างนี้
พี่ ผมรู้ผมรู้ข้างหลัง
อยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหน
หาแต่ว่า
เฮียลั่นเลยของนี้กู
คืออะไร ผมไม่ได้ใจ
รัวเลย
Get ready. You're redeploying.
โอ้โหเฮียโดดผิดชั้นกู
มองไม่ตั้งใจพี่
สวยแล้วสวยแล้ว มันวิ่งออกมาตอนเกตอ้อมมาดิ
Base.
ตาย
Bounty contract been pulled.
มันลงโหลดเรา
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
มีคนเกต
Mark remaining operators from that squad.
ขวา ขวามี
Hunt them down.
ไม่นี่มี
ไม่บนเรือก็ยังมี
โอเคตัน มันมีตัวนอนอยู่นะมีตัวนอนนะ
ครับผม ผมเห็น
เยอะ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 ลอง
มีตัวนอน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันออกหลังหลังหลัง
Enemy UAV overhead.
โอ้ย
เพื่อน เพื่อนกูทำอะไรวะเนี่ย
ตัวเดียวเพื่อน
วิ่งมีตรงหมอบไอ้ห่ามีตัวดักมีตัวดักของ อยู่ที่เดิมเลยพี่กึ่ง ตรงหมอบอยู่
Resurgence window is ending. Watch your six.
เพื่อนแม่ง
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
กำลังมา
You have reinforcements inbound.
มันอยู่ชั้นล่างตรงหน้าบาย จะดาวหมดแล้วพี่เข้าไปเลย โอ้โดนสไนยิงว่ะจากเรือ
หน่อยโอ้โห
Just inside.
สวยดีสัตว์โดดช้ากูอย่างงี้โดนพี่กูตอบโหลบหลังเดี๋ยว ตรงเรือมีพี่ตรงเรือ
เดี๋ยวโดดเข้าไปได้เลย
เรือดาวเรือดาวตรงหัวเรียบร้อย
ต่อ แตง
เฮ้ยแต่ได้วะ
ได้ดิได้ดิ
พอได้ไกลผมอยู่
วิ่งซ้ายนะพี่วิ่งขวามาได้
ได้ดิต้องวิ่งขวาอีกอะ
ผมวิ่งซ้ายนะ เฮ้ยผมวิ่งขวาพูดผิด
เติมอะไรพี่
Resurgence is closed. No more second chances. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
เพื่อนมึงยืนทำไม ยิงเพื่อนกูกวน
Supply crates have been restocked. Load up.
ใครอยู่ไหน
แตก เฮ้ย ก็แตก แตกแล้ว
บ้านนี้ก็มีบ้านนี้เพื่อนมันกันแล้วบ้านนี้
ดาว
มีอย่างมันเลยวะ
ดาวดาวแล้ว แตกคนแตก
ดาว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 อยู่ที่ดาว
แกแล้วแก โอ้ยิงกันอย่างมันนะนี่กูบอกเลย
โดนนะ โดนนาปาล์มตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> สตรีมทีมเฮียอะไรอยู่
Be advised,
แตกเฮีย อะไรจะโดน
still have squad mates outside the safe zone.
กูจะเกิดด้วยตอนเนี้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เอาก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ครับ
ใครมีกระสุนลูกซองทิ้งให้หน่อย
มา เนี่ยดอกไปแล้วนะพี่
Hostiles in this area. Cancel last.
ที่เขาอยู่บ้านเขียวนะ
ไม่เข้าไม่เข้าใจเย็น รอ
Coming LBVR.
หลังมาพี่
เอ้ยเอ้ย อาโมชัดกันใครมีมั้ย
ผมมี
ผมดรอปไปแล้ว ไม่ใช่เหรอ
Your squad's in the top 5.
ไม่พอมีแค่13 นัดเอง
5 squads still operational in the AO.
เรื่อง จริงครับจริงครับ
เอาผมมีกระสุนมั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวมาได้แล้ว
กล่องกระสุนกล่องกระสุน
เออตรงนี้ด้วย14นัด
พี่กึ้งมาแล้วพี่กึ้ง สวย โอ้โหเกือบแม่งซ้ำกูไอ้ที่ กูไม่ได้เล่นเลยเนี่ยมันซ้ำกูน่ะ
เพื่อนก็ยิงอย่างเดียวไม่ดูเลยกวยเอ้ย
มันไม่รู้เรื่องอะไรพี่มันบอกอยู่แบบนั้น
ถ้าเขียนไม่คนเขียนไม่เขียนอยู่บีนะ
ยิง ยิงอย่างเดียว
เฮ้ยเราต้องขยับนะ
ดูให้
ดูเลยดูเลยเฮ้ยเกี่ยวนะ
เหมือนบนบ้านวะ
Get to the safe zone.
เพื่อนขึ้นแล้วพี่
Gas is moving.
พ่อมันยืนเรียงกันเลย เฮ้ยสวยดีเพื่อนเออไอ้เหี้ย กูขอโทษที่ด่ามึงแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ตัวซื้อไม่ซื้อพอแตกแล้ว
เราเล่นขอบนอกไหมหรือขอบใน
ได้ได้ได้หมด
เดี๋ยวผมเล่นขอบนอกให้เล่นในไปเลยนะ
มีตัวไปซื้อมีตัวซื้อ
You're in the top 3.
ขอบนอกไปหนึ่ง
Don't let up now. 3 squads left in the war zone.
ไม่ดาววะ
Stay alert.
ลงราคาตัวนึง
ไม่ซื้อหลังคาวะ
เคลียร์ขอบนอกก่อนดิ
เดี๋ยว
ลงแล้วนะ
ติมโดนติมโดน
อุ๊ย
ขอบนอกมีอยู่นะเก็ต
ดาวสามนะตรงเนี้ย
ไม่เคลียร์เพื่อน
ดาวออมรถออมเอ็มออมเอ็มออมเอ็ม
สวย
Losing ground.
หลังคาเกินไว้
You're in the last two.
GG
Now finish this.
เหลือสองเหลือสอง บน
The enemy lost track of you. Good work down there.
เดี๋ยว
ดาวมันออกดาวดาวขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยดาวแล้วดาวขึ้นเลย
GG GG
เดี๋ยวโม้เดี๋ยวโม้
GG
All enemy squads eliminated. That's a job well done.
ไอ้เหี้ยโคตรมันกูบอกเลย โอ้ damage 8,000นะครับไม่อยากจะคุยเท่าไหร่หรอก
damage เท่าไหร่ไปวะ
กูลงกลุ่ม
ยิง8
ทิ้งก่อน
ยิง10 8 11ไอ้มัวช่วยบิลลี่ไม่งั้นยิงสองไปแล้ว
<laughs>
มัวช่วยเพื่อนแยกยิงหมดเลยไม่สนใจใครยิงอย่างเดียวเพื่อน
ถ้ามีเงินเมื่อกี้ซื้อหมดเราอาจจะ ไม่มีคนสนใจร้านค้า
Resurgence.
ผมยังงงว่าพี่วิ่งไปได้ไงวะ
Survive to redeploy fallen
วิ่งอยู่ข้าง หลังพี่เต็มเลยมั้ย
อืม
teammates. Kill to bring them back fast.
อืม มันก็มัวแต่หัวซุกหัวซุนอยู่
Mark a drop point for your squad and hit the field.
มันก็หาเงินซื้อเลือดเหมือนกัน
เออมามามันเลยไม่สนใจ
Got 10 squads active in the field.
เอาตรงไหนวะเนี่ย
Factory
Enemy soldiers incoming.
โอ้ยกล่องแดงกู โอ้โหเฮ้
เยอะมาก
ย แย่งกล่องแดงกูหาเนี่ย
Down.
ตำรวจหน่อยไปดิมีตัวเปล่า
มันปาดคอมาแล้ว
เฮ้ย
Enemy destroyed.
เต็ม เต็มเต็ม
มีตัว
Use your tac map to hunt down the rest of them.
เต็ม เต็ม
ปืนรัวเหรอกูมีแต่มีดนี่แหละ
Hostile UAV in the area.
นี่มันขึ้นไปแล้ว
ให้มันโดดมาพี่ให้มันโดดมา
เต็มเต็ม on me on me two guy two guy กาย two guy
ตายป่ะพี่
ตายตายตาย
Three.
ตายนี่ไง
There were three.
ที
ไอ้เหี้ยดีดเป็นกุ้งเลยปืนนะ
สองตัวสองตัว
สามตัวพี่สามตัว
มันโดดมาใหม่ตัวนะ
ตัวทีม
เออแย่งปืนต่อหน้าเลย
Squad mates back on station.
<laughs> พี่ไปเก็บไปตั้งนาน
Enemies are dropping into the area.
one shot พี่กึ่ง one shot
Watch the skies. You have reinforcements inbound.
One shot ที่ไหนวะ นี่อยู่ไหน
อะไรพี่กึ่งเห็นปะ
มันไปไหนวะหาย
ไม่มีว่ะพี่ตรงไหนวะ
ไปไหนวะชั้นล่างเหรอ
อยู่ข้างล่าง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 
แถวฝั่งนู้นหน่อยมั้ง เต็มแล้วนะตรงผมแอร์แต่
นี่อยู่ เนี่ย
วิ่งด่วนๆเลยวิ่งด่วนๆโดนแน่นอน
เอาเฮ้ยใครยิง
โดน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 ดาวสองเห็นไหมบอกแล้วโดน
Squad. Hunt them down.
ไหนดาวที่บ้านไหน
Good kill.
ดาวสามดาวสาม มา
Marking the rest of that squad on your
พี่กึ่ง อยู่นี่
สวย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 
tac map. Get hunting.
I'm going from below.
เดี๋ยว
Enemy UAV overhead.
ไปไหนวะ
ไปเลย
บอกแล้วโดนแน่นอนกะระยะไว้แล้วมี ยังเดินนะยังเดินอยู่นะ
มันไปไหนอ่ะมันไปไหนอ่ะ
เราไปซื้ออยู่ให้ลอง
พี่ซื้อเองพี่ซื้อเอง
ให้ผมมีเงินเหมือนกัน
เยอะ
What the hell มันอยู่บนหลังคาไอ้บนหอคอย
On roof, on roof.
แยบแยบแยบถูกไกล
Yeah. Oh shit.
Friendly loadout drops on the way.
Air site air site เดี๋ยวพี่ air site นะ
วันดาววันดาว แต่ตายได้เลย
สูมาให้ค่อย air site เลยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ต้องได้เดี๋ยวผมซ้ำ
UAV in the area. You're out of time. The buy station is closed.
มันอยู่นี่หน้าพี่กิ่งเลยหน้าพี่กิ่งสองตัว
เดี๋ยวพี่ air site ไป
เหี้ย
ถูกไกลปะ
ไม่ทำไมตกไปตก
Got one.
Oh, one bullet, one man, fuck.
โอ้ sorry sorry
Your squad mates redeployed.
ยิงไม่ทันเฮีย
Jackal is hard to aim, bro.
ตัวสุดท้ายเลยหลังมันเลย
Your squad mates back on station.
แต่
ไอ
ไอ้โอ้
ไม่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 
On roof, on roof.
อ่ะ
โอ้ my god เฮ้ยมันมาอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ข้างบนชั้นสาม
Squad made it to the safe zone.
ตรงสลิง แล้วก็
ไฟไปถึงไฟมั่วซั่วเลยอ่ะ
ข้ามบ้านหลัง
โอ้โดนไอ้ไซมันเฉย
มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วยังไม่ได้แอร์ไซส์เหรอนี่
มันดาว
You have reinforcements inbound. Enemy soldier incoming.
มันมาหาพี่
I'm going for loadout.
ได้ไปหาพี่เอาสองตัวกำลังโดดไปช่วย
สองตัวดาวเอ้ยวันดาวสวยใครวะ
ผมนี่แหละ
ใครอ่ะ
Reloading.
นี่
Precision airstrike ready for tasking.
โดดมา ไม่ทันเลย
เก็บโหลดได้ไหม
น่าจะ
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
Hostile shooter. Head for indicated location.
Unable to task. Battle space is full.
Target area marked. You're cleared hot.
Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound.
TACOM requesting recon overhead.
หน้าผมเลย
ไหนอยู่ตรงไหน
Eyes on it. Waypoint marked.
คืออะไร
Go again.
ไอ
Changing mags.
มันไฟเซลไปยังวะ
Hostile shooter.
ยังอีก20วิ
เต็ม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 
มันดาวดาวโกโก้
Enemy destroyed.
See my prime away.
Attack map to hunt down.
Hold,
มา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 
Enemy UAV online. Priority tasking request received. We're done. Target down.
มันมอนมา
Eyes on enemy.
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
Hostile shooter.
ไอระวังเฮ้ยกาแฟแฟดทักกาแฟ
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
เดี๋ยววันนี้กูจะเกิดวะ
ทำไมเสียงลุงหายแล้ววะ
In the area.
เออมาหายแล้วพี่
ลุงไม่ออกเข้าใหม่อ่ะ
ไม่แกเป็นกับไมค์แกไม่เสถียรเน็ตแกไม่เสถียร
ไม่ทำไมลุงไม่ออกเข้าใหม่
ไม่หายพี่แกออกเข้าใหม่หรอก
Additional target added while time remains.
จะเป็นแบบนี้แหละ
บายแคทกูเนี่ยคนเดียว
All squad mates are in the safe zone. Gas is closing in.
Not done yet.
Napalm strike standing by.
Get some napalm on my target. Changing mags.
อยู่กับผมนะครับน้องน้ำ
Inbound. Commencing run.
Enemy dropping into the AO. No that from up here. Psycho 2-2 egressing
Advance, advance UAV. Let's go, let's go.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Cash
Cash
On me, on me.
Enemy UAV overhead.
โอ้ไอ
Coming.
Mark remaining operators from that squad.
พี่ลืม ซื้อว่ะลืมซื้อ
Hunt them down.
ทำไมให้พี่เยอะจังอ่ะจะเอาอะไร
Down him on roof.
จะเอาอะไรไหม
UAV standing by.
Precision airstrike standing by.
เปิดอีกทีนะเปิดให้อีกที
ไปถึงแม่ตายสาบ
Longbow 3-1, target acquired, strike inbound.
ไม่ดาวอ่ะไม่อยู่ตรงเนี้ยไม่อยู่ตรงเนี้ย
On your tac map.
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว
Resurgence has been
มันดาวไหมไม่เลย
the end game.
วันนี้กูจะเกิดไอ้หนู
Two on me.
ในน้ำมาดิตัวนั้นอยู่ในน้ำวะกูไม่ได้กับมึงด้วยที่จะว่ายไปไกลเลย
หน้าคุกปะวะโอ้ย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  station
Let's go back control. Go back to control.
Reloading. Bird marked.
ลงหน้าถ้ำมันลงหน้าถ้ำตามพี่กึ่งตามพี่กึ่ง
ตัวหน้าถ้ำหน้าโดนว่ะพี่กึ่ง
Squad's in the safe zone.
ตายป่ะพี่
ลงเรือตัวนึง
เฮียเฮียพี่ตายเฮียพี่ตาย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  gas station อ่ะมันยิง gas station
เนี่ยมันอยู่กับผม
พี่จะกลับไปกับซิมนะว่าจะรอซื้อพี่กึ่ง
Changing mags.
พี่กึ่ง
Cash.
โอ้ยกูจะเกิดไว้วันนี้
พี่ยังไม่ได้เกิดอีกเหรอ
มันซื้อคนอยู่บนไออยู่เรือ
เออมันยิงที่ sniper
Sniper, sniper on prison.
Yes.
Sniper prison.
ผมบอกผมจะเกิดพี่อ๋อเออเฮียตกเฮียพลาดแล้วกูมันซื้อโหลดว่ะ
Eyes on enemy.
พี่อยากลงแอปไลท์แต่ง
ลงมาดิลงมาดิสองตัวแล้ว
กัดไม่ถูกว่ะ
ตรง mark อะ
มองเห็นไม่เห็นพิกัด
15 for the boneyard.
เฮ้ยปะ on me on me
พี่ไม่แน่ใจ
UAV is online.
Head for indicated location.
Get to the safe zone.
Nice.
Your squad's in the top five.
One more.
Takes more than that
Okay.
Five squads still operational in the AO.
On the board, both dead.
โอ้17 คิวแล้วอ่ะ
This prison guy is coming from here.
เฮ้ยเอาระวังพี่กองพี่กอง เก็บดิเก็บมอท่าดิ
น่าทำน่าทำน่าทำ
เฮ้ยมันวิ่งแล้ว ซ้ายอ่ะ เสียดายว่ะพี่ไปลงไอเฉยเลยว่ะกดผิด
On me, on me, on me.
เอออยู่ไหนอะ
เฮียนอนเนียนเลยสัตว์กูไม่เห็นแล้วนี่
You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the war zone. Stay alert. Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Yeah, it's on.
พี่โดนแฟดว่ะ
Solid work playing the enemy.
เฮ้ยโอ้ อยู่บนคุก
You're clear for now. You're in the last two. Now finish this.
nice
ใช่ เอาอะไรดีอะเอานี่ไหม เอาไอ้นี่ไหมเอา UAV สักอันไหม
เอาเลยพี่
จะเอาแอร์ไตดีวะ
ไอ้นี่ดีกว่ามา
เอา
เย
ท่ามาท่า
The enemy never
้
nice
stood a chance.
เอาอะไรล่ะ จีจี
Nicely done.
โอ้แบกหลอดวอลเหนื่อยแล้วนะ
โอ้ไปเล่นนา
ขออนุญาตแคปชิงลงกลุ่มหน่อยวะ
ไปกระโดดเปล่า ไปกระโดดเปล่า โอ้ไปยิงตัว
ไม่รู้ว่าเราไม่ต้องมีใครแบกเพราะว่าเรา
ไปยิงตัวฟรีอ่ะ
เออ
ว้ายิงหกตัวว่าเซ็งว่ะ กา12แล้วเนี่ย เน็ตไม่ดี
ขออนุญาตชิง
เน็ตไม่ดี
เกมท้ายนะ
อ่าพี่
เกมฟอร์ไม่